สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องมือ Open Source นะครับ ที่เอาไว้ใช้รัน Large Language Model หรือ LLM นะครับบนเครื่องส่วนตัวของเรา โดยที่ไม่ต่ออินเทอร์เน็ตแล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ คอนเซปต์ของเครื่องมือตัวนี้ก็คือเราสามารถดาวน์โหลดนะครับ ตัว Large Language Model หรือว่า LLM ที่เป็น Open Source นะครับ มาใช้บนเครื่องของเราตัวเองได้ ยกตัวอย่าง เอาง่ายๆคือเหมือนเราโคลน ChatGPT บนเครื่องของเราได้เลยครับ แต่เพียงแค่ว่าเราใช้ ตัวโมเดลที่เป็นตัวฟรีก็คือไม่เสียตังค์ตัวตัวโมเดลที่เป็น Open Source นะครับ ซึ่งตัวโมเดลที่เป็น Open Source ดังๆเนี่ยก็จะมีตัวของ LLaMA สาม นะครับของ Meta นะครับที่เพิ่งออกมาล่าสุดนะครับ แล้วก็ตัวของ Pi สาม นะครับที่ของ Microsoft ที่เพิ่งออกมาล่าสุดเหมือนกัน แล้วก็มี Mistral นะครับ แล้วก็มี Gemma ที่เป็นตัวโมเดลเดียวกับตัว Gemini เลย เพราะฉะนั้นคือตัวเครื่องมือตัวนี้นะครับจะช่วยให้เรารัน ตัว LLM เนี่ยบนเครื่องของเราเอง โดยที่ไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตแล้วก็ไม่เสียตังค์ด้วย นะขอแค่คุณมีแรมที่ ดีหน่อยที่เยอะหน่อย แล้วก็มีคอมคอมพิวเตอร์ที่ จี พี ยู สูงๆหน่อยก็สามารถรันได้นะครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เราดาวน์โหลด ตัว Ollama มาไว้ที่เครื่องของเราก่อนนะครับ ก็มีให้เลือกทั้ง Mac นะครับ Linux แล้วก็ Windows นะครับอันนี้ก็กดดาวน์โหลดได้เลย ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ให้ทำการติดตั้งนะครับ ของผมมีการติดตั้งไปแล้ว เพราะฉะนั้นคือผมสามารถเปิดใช้ได้งานได้เลย นะ อ่านี่ครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีไอคอนนี่ครับ Ollama นะครับ ขึ้นตรงนี้บน taskbar ของ Mac นะครับ ส่วนของ Windows ก็จะขึ้นที่ taskbar ของ Windows เหมือนกัน ของวิธีการใช้งานนะครับ ก็ไปที่ เปิด Terminal ขึ้นมาครับ เมื่อเปิด Terminal เสร็จแล้วนะครับ ให้เราลองพิมพ์คำว่า Ollama นี่นะครับ เพื่อยืนยันว่าเราสามารถใช้งาน Ollama บนเครื่องของเราได้แล้วนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็ต้องดาวน์โหลดตัว LLM Model มาก่อนนะครับ ซึ่งกลับไปที่เว็บไซต์แล้วไปที่ตัว Link Model ตรงนี้นะครับ เราก็จะมี list ของโมเดลเนี่ยให้ใช้มากมายเลย สมมุติว่าเราจะใช้ตัว LLaMA สาม ตัวนี้นะครับกดเข้าไป ตัวนี้ก็จะบอกวิธี นะครับว่าเราจะสามารถรันตัว LLaMA สาม บนเครื่องของเราได้ยังไง แล้วก็มีคำอธิบายนะครับว่าตัวโมเดลนี้มีความสามารถอะไรบ้าง สามารถทำไปใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ โอเค ก็ตรงนี้คือเราสามารถเลือกโมเดลของเราได้ด้วยนะครับ ก็คือจะแนะนำอย่างนี้ว่าถ้าเครื่องของเราเนี่ย ดูจำนวนแรมเนาะคือตัว latest เนี่ยคือไซส์คือ สี่จุดเจ็ด กิกะไบต์เพราะนั้นคือจะใช้พื้นที่บนเครื่องของเราเนี่ยขนาดคือ สี่จุดเจ็ด แล้วก็มีควรจะมีแรมอย่างน้อยนะครับ ในการรันเนี่ยถ้าเป็นตัว แปด บี ก็คืออย่างน้อย แปด กิก เนาะนี่คือคอนเซ็ปต์ง่ายๆวิธีการดูว่าเราเครื่องเรารันได้หรือเปล่านะครับ ส่วนนี้ เจ็ดสิบ บี เนี่ย ต้องใช้ ฮาร์ดดิสก์ สี่สิบ กิก แล้วก็แรม เจ็ดสิบ เมก เจ็ดสิบ กิกะไบต์ ก็คิดว่าไม่น่ารันไหว เพราะนั้นคือเราก็ใช้เป็นตัว latest ตัวนี้ได้นะครับ แล้วเราก็ copy เข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปกลับไปที่ Ollama ของเรา แล้วก็รันคำสั่งนี้เลยครับ Ollama run ตัวนี้ก็จะดึงดาวน์โหลดตัว แอล แอล เอ็ม model ไว้ที่เครื่องของเรานะครับ ก็จะเห็นว่ามันดาวน์โหลด ก็ใช้เวลาดาวน์โหลดพอสมควรนะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ตัว Ollama เนี่ยก็จะสามารถให้เราแชทคุยกับตัว แอล แอล เอ็ม ของเราได้เลยแบบนี้นะครับสมมติว่าเราถามไปว่า who built this นี่ครับ นี่คือตอนนี้เรากำลังคุยกับ Large Language Model ตัวโมเดล LLaMA ทรี บนเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของเรา โดยที่ไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตเลย นั่นก็คือเราสร้างออกมาใช้ที่ใช้หรือทีมงานงานกับเราใช้ตรงนี้ข้อมูลที่นั่นคือตอนนี้เราสามารถรัน แอล แอล เอ็ม บนเครื่องของเราได้เองเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือตัวอย่างการใช้งาน LLaMA ทรี ผ่าน Ollama นะครับ บนเครื่องส่วนตัวของเรานะครับ บนเครื่อง local ไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตเลย แต่มันยังมีโมเดลอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่เราสามารถใช้งานได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Gemma นะครับ ที่เป็นตัว Gemini นะครับ เป็นเป็นโมเดลเดียวกันกับที่ใช้กับการทำงาน Gemini เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราสามารถใช้งานภาษาไทยได้เหมือนกัน ลองดูนะครับ คุณเข้าใจภาษาไทยเนี่ยนั่นคือตัวนี้ไม่เข้าใจนะ คราวนี้คือเรามาลองดูกันว่าถ้าเป็นโมเดลตัว Gemma เนี่ย เราจะสามารถคุยภาษาไทยได้หรือเปล่านะครับ วิธีการตอบเราก็พิมพ์ bye แบบนี้ได้เลยนะครับ slash bye นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการออกจากตัวโมเดล เราสามารถดูได้ด้วยนะครับว่าบนเครื่องของเราเนี่ยมีโมเดลอะไรบ้าง เราใช้คำสั่ง Ollama list นี่นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เรามี Ollama ที่เป็น LLaMA ทรี นะครับ คราวนี้คือถ้าเราอยากลองใช้ Gemma เราทำยังไงบ้างนะครับ ก็ตัว latest ของ Gemma ก็เป็นตัวนี้นะครับ เราก็สามารถเหมือนเดิมนะครับ ใช้คำสั่ง Ollama run Gemma แบบนี้ได้เลย ลองดูครับนะนี่ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เราลองดูนะครับว่าตัวเจ้า Gemma นี่เข้าใจภาษาไทยหรือเปล่านะครับ อ่าจะเห็นว่าตัวโมเดล Gemma เนี่ยสามารถเข้าใจภาษาไทยได้นะครับนั่นคือ ถ้าเราจะลองใช้งานภาษาไทยเนี่ยตัว เอ ไอ ตัวนี้ก็สามารถช่วยเราได้นะครับ ก็จริงๆแล้วคือสรุปก็คือ สรุปแล้วก็คือ Ollama นะครับเป็นเครื่องมือที่เปิดโอกาสให้เราได้รันตัว Large Language Model บนเครื่องส่วนตัวของเรานะครับโดยที่ไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ต แล้วก็สามารถใช้งานกับ Open Source LLM นะครับ ตัวที่ดังๆนะครับ ใช้งานได้ฟรีเลยทำให้เราได้ทดลองแล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการใช้งานตัว เอ ไอ บนเครื่องของเราด้วยนะครับ วันนี้ก็คงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ